สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ช่างโลด สบายดีไปยังพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ทางฝั่งลาวและกับฝั่งไทยเมื่อสุผู้สุคนสุหม่องสุบอนนะครับเด้อ มื้อนี้พบพ้อกับบ่าวนิพนธ์คือเก่าครับผม
ครับสวัสดีครับ
เออ บ่าวนิพนธ์ทำการตัดหญ้าครับผม อีกหนึ่ง day อีกหนึ่งวันครับผม หลังจากที่ด้านในครับด้านในเพิ่นตัดแล้วแล้วครับเมื่อวานนี้ รอบในเกาะครับผม เหลือแต่เพียงด้านนอกรอบเกาะครับผมบาทนี้ ด้านในเพิ่นตัดแล้วเรียบร้อย โอ้บรรยากาศตอนนี้ก็ ห้าโมงแลงครับพี่น้อง ห้าโมงแลงห้าโมงห้าโมงแลงนี่ยังมีแดดอยู่เด้อครับเด้อ นี่ครับ อากาศตอนนี้ก็ บ่มีลมคือเก่าครับมื้อนี้ก็ได้ ครับ ใบไม้บ่ติงเลยครับพี่น้องมื้อนี้ก็ โอ้บ่าวนิพนธ์กับ บ่าวตะน้องชายเพิ่นครับ จัดการสองคนไอ้น้องเพิ่น โอ้ ตัดอย่างเดียวครับช่วงนี้ โอ้
เอาอย่างเดียว
<laughs>
ฟังซื้อไหม
แต่การบ่แนวล็อกไหมอ่ะ <laughs> เออ เอ้ยบ่าวนิพนธ์ใส่ควันกุ๊บเลยครับพี่น้อง โอ้ หญ้าตอนนี้กำลังตัดพอดีครับผม เนื่องจากว่ามันแห้งแล้วเนาะ มันแห้งแล้วตัดก็เออนานเกิดจังน้อยครับพี่น้อง ก็ถ้าตัดหน้าฝนนี่ก็ ตัดไปคราวเดียวมันก็ปงไหมครับผม โอ
บ่อยหักได้ยังไงดามจับ
้ <laughs> งัดเอางัดเอาติ <laughs> เฮ้ยวันน่ะ โอ้ ทรหดขนาดเลย
ความ ความจริงตัดมันขาดนั่นแหละ เอ้ยอยาก
<laughs>
ยำอ่ะนะ ยำให้มันเป็นปุ๋ย
โอ้ ขยี้ดิ <laughs> เออ อืม โอ้บรรยากาศกันแดดลมลมตกครับตอนนี้ โอ้ พูดนะ สบายดี คนท้องคนไส้เอ็ดอย่างน้อนี่นอ โอ้ โอ้อุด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  เอาใหญ่มามันผัดเป็นสีอันนี้เนาะ เป็นสีอย่างก่อสีดอนดอน อืมเพิ่นน่ะหิว โอ้ สีดำสองตัว สีดอนสองตัว คอกหมูใหม่กับท่านได้แล้วครับพี่น้อง ว่า เอาสัวข้าวไว้นี่สักก่อนครับ บ่าวนิพนธ์เป็นสิขยับขยายคอกใหม่ ไปทางด้านหลังครับผม อันนี้ โอ้ขนคือขาวสะอาดสีงามดีแท้ พุ่นนะ ห่านกันยังตัวเดียวครับพี่น้อง <laughs> ห่านก็เอาเป็ดเป็นหมูครับ หมูเพิ่นบ่มี หมูเพิ่นก็หมากัด เจ้าของเฮือนบ่อยู่หมากัดตายครับพี่น้อง ทั้งเป็ดทั้งห่านก็ได้ โอ้ย ตาลิตนซาด เจ้าของบ่อยู่กับหมาทางอื่นก็มากัด มีมังโมน้อยนำ โอ้ พี่แอลเอ็ดอย่างอ่ะลูก ฮะ
ตัดแตงโมให้หมู
แตกแตงโมให้หมู โอ้ ก็ได้แตงโม
ไปเอาอยู่สวนยาพิษ
บ่า โอ้อีหล่าคือบ่กินซะ
มันกินว่าได้
แม่นบ่
ตอนลาไปเห็นลูกไงหลายหลาย
บ่ โอ้สีแดงบ่ลูกไง
หลักก็บ่รู้
บ่า โอ้ โอ้กินดีแท้พุ่นน่ะ เอา
ของเช้ามาห้าม
เออ
ของเช้ามาหั่น
ไหนตัวไหนวังเฉาตัวไหนหมาหัน โอ
วางเช้าหมาหั่นจางหลง
้ โอ
เจ้าฟู
้ อ
วางเช้าหมาหั่นจางหลงเจ้าฟู
ื ม โอ้
แม่นอยู่
โอ้ยเพิ่นน่ะเพิ่นกิน
แต่ว่าตัวนี้ วางเช้ามาหั่น
อืม
วางเช้าหมาหั่นจางหลงแต่ว่า พ่อบอกว่าจะตั้งชื่อมันว่า
บ่า
ฮั่นจีน
บ่า
<laughs> แต่ว่า
หาอีหล่ากินเบิ่งดูหั่นแซ่บจะได้นั่น
กินก็ได้
แม่นบ่ เบิ่งปู่สิกินให้เบิ่ง อืมแซ่บแท้หวานแท้ อืม อืม
มันฉีดยาขยะแล้วได้
งั้นนั่น แกงหมู
แดง
อืม
ปากกามาหั่น
หวานแท้ อยากเอาไปกินน้ำอ่ะ
จะเอาไว้กินได้ที่ ไหน
สวัสดีครับ ผมเบาตะกับตะกาครับ โอ้
มันเปิดวาล์วน้ำมันไว้ของยา
บ้า
ฮะมันบ่ปิดวาล์วน้ำมันไว้เมื่อคืน
บ้า
สงสัยน้ำมันก็ท่วม
ห่วย
มันท่วมแค่บู
นั่นมาเนาะบัดนี้เนาะได้ตัดบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
เปลี่ยนน้ำมันออกก่อน
เป่งออกใส่
ฮะ เดี๋ยวมีหูอันนั้นอยู่
บ้า
อืม
โอ้ เป่งออกถิ่มนี่สินะ
อืม
โอ้
น้ำมันไหลครับเต็มถังเลย
บ้า อู้
<laughs>
ตัดมือละหน่อย
แต่ว่าตัดบ่เบิดก็เฮาก็เป่งออกเทื่อหน่อยเทื่อหน่อย
อื ม
คือบ่ติดบัดนี้
สวิกมันบ่ เว้ย
คือบ่ติดบัดมันบ่อยากตัดบ่มื้อนี้
มันบ่ละตาย โอ้ย เป็นสันตะ
ว่ายมันขี้คร้านแล้วสันมันมันบ่อยากตัดแล้วนี่
โอ้ย อื มไปเอาคาถานำบ่าวนิพนธ์มาไป
บ่ จะได้ดอกคาถามั้ย
บ่าวนิพนธ์มีคาถาเด้ คาถาเมื่อนั้น จัดแผ่นฝางอลองอ่องเลย สายอิหยังสั่นน่ะ อู้
บ่แม่นกับของดัดแปลกไหม
สิได้ตัดบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
เพิ่น เพิ่นดัด
โอ้
เมื่อวานตัดดีๆอยู่มื้อนี้พังครับ <laughs>
พ่อแม่ตากน้ำหมอกไว้บ่ น้ำเข้าบ่น้ำหมอกเข้าข้าบูบ่ อืม
ขี้คร้านแล้วบ่า
ต้องจับเจือกันเด้อ
ผิดแล้วเย้
โอ้ <laughs> เอ้ยเพื่อสิติดได้ <laughs> อ่ะอึดับอีกแล้ว เอาละครับพี่น้องครับ สองไอ้น้องเพิ่น พากันโอ้ รวมแรงสามัคคีสองไอ้น้องบ่าวตะกับบ่าวนิพนธ์คำตะกาครับ อืมโอ้ เพื่อเครื่องเพิ่นสิติดได้ครับบ่าวตะก็ได้ ไอ้เพิ่นตัดเดินหน้าไปจนได้หลายเติบแล้ว <laughs> เครื่องยังติดไปก็ได้ อืม อืม บรรยากาศยามแลงตอนนี้ก็ ฮ้อนเอาคือฮ้อนเอาคือเก่าครับพี่น้อง บ่มีลมเลยครับ อืมรู้สึกว่าตอนนี้หญ้าสิคล่องครับผม หญ้าหรือว่าเถาวัลย์เครือไม้ครับผม อ่า ของอยู่ที่ใบพัดครับ บ่าวนิพนธ์กำลังแกะกำลังแงะออกครับผม หญ้ามันของหลายๆก็ ใบมันก็หมุนบ่ไปครับ โอ้ ทางพุ่นเสียงเครื่องของบ่าวตะครับผมแง้นๆนี่มันต้นไม้บังครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบ่าวตะครับ โอ้อันนี้ต้นหยังน้อนี่พี่น้อง เบิ่งใบคล้ายๆต้นหมากสมหม้อ อืม ต้นใหญ่ต้นงามคักนี่ก็ได้ นี่อยู่ในเขตหัวบ่าวนิพนธ์นะครับเด้อ นี่ครับ บ่าวตะกำลัง ตัดหญ้า ให้อ้ายให้ทรายเพิ่นครับ โอ้ เป็นคนดุคนมันเด้บ่าวตะก็ได้ ฝั่งเว้นจาก เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นก็มาซอยการซอยงาน โคกหนองนาอ้ายเพิ่นครับ รู้สึกว่าตอนนี้เพิ่นกรีดยางพร้อม โอ้ กรีดยางหารายได้ เพื่อจะได้เงินใช้เงินสอยเราก็ได้ โอ้ คนน่ะ เว้ย
แปดแล้ว
แปดยังได้ยังหกอยู่ <laughs> อ่าตั้งนั้นกับบ่าวนิพนธ์ครับผม โอ้ สองไอ้น้องนี่ไม่ยอมแพ้ครับ อืม สองมือสองแรงรวมแรงแข่งขันครับพี่น้อง สองแหงสองเครื่อง อ่า เครื่องตัดหญ้ามื้อนี้มีสองเครื่องครับ รวมแรงรวมใจครับผม สองไอ้น้องเป็น โอ้ บรรยากาศตอนนี้ โอ้ เข้าท่าได้ครับพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้กำลังงามเลยครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้แปนจังปังเลยครับ เกาะกลาง พร้อมที่สิให้พี่ให้น้องมากางเต็นท์มา เหมาะแก่การจัดกิจกรรมกางเต็นท์โต้ลมหนาวครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศยามแลงที่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกร้าครับผม โอ้ ปังไปทางไหนกับแปนมัดเลยพี่น้อง นี่ครับคาดว่า บ่เกินมืออื่นครับ แปนจังปางเลย ความรวมแรงรวมใจ และก็ความสมัครสมานสามัคคี ของพี่น้อง กันก็ได้ ร่วมไม้ร่วมมือกัน ซอยกันตัดหญ้าตัดยุงครับพัฒนา โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์ เอ่อผู้น้องเพิ่นตัดอยู่ฝั่งซ้ายครับผม อ่า ส่วนผู้อ้ายเพิ่นก็ตัดอยู่ฝั่งขวา ตามกันติดๆครับนี่ครับเหลือ เหลืออีกซีกฝั่งทิศใต้ครับผม ที่ยังไม่ได้ตัด อืม คันสิจ้างผู้มาตัดให้ก็ย่านเพิ่นบ่เห็นต้นไม้ครับพี่น้อง เพราะว่า ผู้บ่เคยมาผู้บ่เคยเห็นเพิ่นก็สิตัดไปอย่างเดียวนะเพราะว่าต้นไม้บ่าวนิพนธ์ลงไว้ก็ หลายอย่างหลายขนาดครับมีแต่ต้นไม้สมุนไพร ต้นไม้บ้านๆครับ บ่าวนิพนธ์ก็ตัดทั้งพุ่นครับผม อ้าว ผู้หนึ่งเอารอบนอกผู้หนึ่งเอารอบในครับ โอ้พุ่นนะครับ บ่าวนิพนธ์อยู่ฟังพุ่นครับ ฮ่าฮ่า แปนแปนครับผม สะอาดตาดีครับผมบัดนี้ อันนี้เป็นกอตะไคร่เด้อครับเด้อ กอตะไคร่เด้อครับบ่แม่นหญ้าแฝกเด้อครับ บ่าวนิพนธ์น้องปินปลูกไว้ บ่าวนิพนธ์กับน้องปินเพิ่นปลูกครับ โอ้ รอบสระเลยครับ ตะไคร่ โอ้บ่อึดบ่อยากเลยครับ อ่าทางนี้ก็เป็นคาน้ำ คาแล้วก็มีไผ่เลี้ยง โอ้นะครับ ตะไคร่เนี่ยบ่อึดเลยครับ ส่วนทางใต้ก็เป็นหญ้าแฝกครับพี่น้อง หญ้าแฝกนะครับเด้อ เอาในพ้นได้ทำการตัดออก ตัดแต่ว่ามันบ่ตายครับผมยิ่งตัดยิ่งแตกออกครับ หญ้าแฝกครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ <laughs>
อาบน้ำแล้ววะ
เออ <laughs> ภาพบรรยากาศโดยรวมก็โอ้ถือว่า สวยงามครับพี่น้อง วันนี้ช่างโรจน์ก็ไม่ได้เหตุการณ์เหตุงานนะครับมื้อนี้ เพราะว่าฉาบฝ้าเสร็จแล้วนะครับเนาะ บ่าวนิพนธ์ก็ว่างเว้นจากงานตัดต่อ หรือว่างาน พี อาร์ โฆษณาต่างๆ หรือว่าทำเกี่ยวกับงานมิวสิกต่างๆเพิ่นก็บ่าวนิพนธ์เพิ่นก็ว่างเว้นครับมื้อนี้ เพิ่นก็ได้ทำการตัดหญ้า โอ้สวยงามครับ หลังจากนั้นเนาะครับเนาะ บ่าวนิพนธ์เพิ่นก็สิได้ เอ็ดสุ่มเอ็ดหยังอยู่นี่แหละครับ เอ็ดสุ่มเพื่อนั่งพักผ่อนหย่อนใจครับผม อ่าอยู่กลางเกาะตรงนี้นะครับเนาะสุ่มเพิ่นสิเอ็ดอยู่ตรงนี้ อ่า ตอนนี้ก็ปรับภูมิทัศน์ซะก่อนครับผมโอ้ สวยงามครับมื้อนี้ ช่างโรจน์บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานก็มา เยี่ยมยามถามข่าวแวะเล่นน้ำซุมื้อแหละครับช่วงนี้ก็ ช่างโรจน์ก็แล้วข้าวแล้วน้ำครับผม งานการทางอื่นก็บ่ทันได้มี นี่ก็ตั้งแต่ สิแต่งเฮือนเจ้าของหรือว่าแต่งหน้าเจ้าของแหละครับช่างโรจน์ก็ได้ตอนนี้ ไปทำการซื้อแผ่นยิปซัม อ่าไปเอ็ดฝ้าเฮือนเจ้าของไปเอ็ดบุผนังเฮือนเจ้าของครับช่างโรจน์ตอนนี้ก็ได้ งานทางนอกก็ทันได้มีครับ บรรยากาศยามแลงตอนนี้นะครับเด้อ สิบแปดนาฬิกาครับผม โอ้อากาศกำลังดีครับพี่น้อง โอ้พระจันทร์ขึ้นแล้วครับคุณนะครับ พระจันทร์ขึ้นครับ พี่น้องเห็นไหมครับ นะครับพระจันทร์ โอ้เกือบเต็มดวงครับพี่น้อง นี่ครับ เมื่อนี้จะคำหนอสั่งโหลดก็ไม่ได้เบิ่งปฏิทินครับผม พระจันทร์ ขึ้นเต็มดวงสวยงามครับยามกลางคืนก็แจ้งว่าสันอยู่นะ สั่งโหลดก็ได้ครับ บรรยากาศโคกหนองนาตอนนี้ก็มืดแล้วครับพี่น้องไต่ฟืนไต่ไฟแล้วครับ โอ้นี่ยังบ่ฮอดทุ่มนะครับพี่น้อง ประมาณสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ มืดแล้วครับผม เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับที่เป็นกำลังใจให้ช่างโดดและทีมงานบ่าวตะบ่าวนิพนธ์คำตะกะมาด้วยดีมาตลอดครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ
เมืองพระจันทร์อยู่งามงาม
แม่นปะ
ทางส้มจันทร์
โอ
ใกล้จะลอยกระทงละ
้ โอ้ปุ่นอ่ะ อ้าโถ อืม โอ้ยเสียดายกล่องบ่งามนี่พ่นเลย
ไม่ต้องเหนียวหน่อยนะ